สามีภรรยานั่งคุยกันเงียบเงียบแล้วสักครู่สามีก็จ้องหน้าภรรยาแล้วก็พูดว่าเมื่อปีที่แล้วบ้านผมไฟไหม้คุณก็อยู่ข้างๆภรรยาพยักหน้าแล้วก็ตอบว่ากะที่รักฉันอยู่เคียงข้างคุณเสมอไม่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นสามีพูดต่อเมื่อตอนต้นปีผมโดนรถชนคุณก็ยังอยู่ข้างๆผมค่ะภรรยาตอบมาตอนนี้ผมรถคว่ำอีกคุณก็ยังอยู่ข้างๆผมสามีพูดต่อจ้าฉันจะต้องอยู่เคียงคู่กับคุณตลอดเวลาสิจ๊ะที่รักภรรยาพูดด้วยน้ำเสียงที่แสดงถึงความภูมิอกภูมิใจ สามีจ้องหน้าภรรยาเขม็งอีกครั้งแล้วก็พูดว่าคุณพิสูจน์ให้ผมรู้ทันทีว่าเมืองนี่แหละอีตัวซวย